มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดค่าเสียหายที่แม่แตงโมได้จากแก๊งสปีดโบ๊ทรับไปนานๆถึง ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ได้นัดกลุ่มจำเลยทั้ง หก คนบนเรือประกอบไปด้วย ปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ โรเบิร์ตไพบูลย์ ตีกาญจนานันท์ จ๊อบนิทัศน์ กีรติสุทธิสาธร กระติก อิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์ แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ พีมหรือเอ็ม ธรรมธีรศรี โดยทั้งหมดนะคะ เกี่ยวข้องกับการพลัดตกเรือเสียชีวิตในแม่น้ำของดาราสาวแตงโมนิดาหรือว่านางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์มาที่ศาลเพื่อที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยกับทายาทที่เหลืออยู่ก็คือนางพนิดาศิรยุทธโยธินมารดาของแตงโม สอบคำให้การโจทก์พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี และคืบหน้าล่าสุดค่ะมีรายงานว่าแม่แตงโมพอใจค่าเสียหายแพ่งหลังมีการตกลงกับฝ่ายจำเลยทั้งหกคนได้เรียบร้อยนะคะ เบื้องต้นฝ่ายจำเลยได้วางเงินสดแล้วก็เงินแคชเชียร์เช็ควันนี้ สอง ล้านบาท ซึ่งมีการทำสัญญาประนีประนอมกันในส่วนของแพ่งชดใช้ค่าสินไหม โดยหลังจากนี้ทางจำเลยจะต้องจ่ายให้กับคุณแม่พนิดาเพิ่มเติมอีกเดือนละ สามหมื่น บาท ระยะเวลา ยี่สิบ ปี นอกจากนี้แซนแล้วก็กระติกยังมอบต่างหูเพชรที่ไม่ได้ระบุมูลค่าให้กับแม่ของแตงโมต่อหน้าศาลด้วยค่ะ ทั้งนี้มีรายงานว่าคุณแม่พนิดานะคะยังถอนคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมส่วนคดีอาญาหลักจำเลยทั้งคนนะคะ ขอต่อสู้คดีในส่วนขั้นตอน หลังจากนี้ศาลจะนัดตรวจพยานหลักฐานแล้วก็กำหนดแนวทางการสืบพยานอีกครั้ง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เปิดจำนวนค่าเสียหายที่แม่แตงโมได้จากแก๊งเรือสปีดโบ๊ทรับจุกๆนานถึง ยี่สิบ ปีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ